ก็อยากเห็นอะไรที่มันทำด้วยกันมาร่วมกันแล้วก็เกื้อกูลกันแล้วก็อยากเห็นจุดที่มันเกิดระบบนิเวศกลับมาเหมือนเดิมกลับมาธรรมชาติดูแลธรรมชาติหรือเกิดการเป็น biodynamic ที่เป็นธรรมชาติสามารถดูแลกันได้อะแล้วมนุษย์เป็นตัวเล็กๆที่เข้ามาโดยที่ไม่ต้องมีบทบาทเยอะในการใช้สารเคมีหรือทำลายธรรมชาติในทุกๆวันนี้ค่ะ
แรกเริ่มอะค่ะเรามาที่นี่
ครับ
มันก็มีพืชพันธุ์น้อยชนิด
อือฮึ
แต่ว่าแมลงที่เนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราเว้นเคมี
อา
คือรอบๆเนี่ยใช้เคมีหมด
ครับผม
ทั้งแมลงดีแมลงไม่ดีตัวห้ามตัวเบียนอะมันมาอยู่ที่นี่ผึ้งโพรงผึ้งมิ้ม
อะฮะ อา
ผึ้งชันโรง
ครับผม
ก็เลยสนใจที่จะแบบสร้างระบบนิเวศแล้วก็เลี้ยง
อะฮะ
ชันโรงเลี้ยงผึ้ง
เรื่องราวของยังสามารถที่เราได้เจอในวันนี้นะครับจะทำให้เรารู้จักคำว่าเกษตรเกื้อกูลโมเดลเกษตรที่ไม่ได้เน้นแค่ปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ไปอย่างลำพังแต่เป็นการสร้างระบบที่ช่วยเหลือกันโดยมีจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับจากมิตรภาพของเกษตรกรสองท่านได้แก่คุณเดียนักเกษตร biodynamic ที่บริหารพื้นที่ให้เกิดระบบนิเวศสมดุลไม่ใช่แค่ปลูกพืชแต่ยังช่วยป้องกันไฟป่าและก็พัฒนาที่ดินนะครับให้เกิดการท่องเที่ยวกับคุณอีฟผู้เชี่ยวชาญเรื่องแมลงที่มองเห็นว่าแมลงไม่ใช่ศัตรูพืชแต่คือกุญแจสำคัญของระบบเกษตรอินทรีย์และดอกไม้กินได้ของเธอนะไม่ใช่แค่สวยงามแต่เป็นองค์ประกอบที่ช่วยให้ฟาร์มนั้นสมบูรณ์ด้วยครับนี่คือแนวคิดของเกษตรยุคใหม่ที่ทำให้เราได้มองเห็นการเกษตรมากกว่าการปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์แต่ต้องเป็นการสร้างระบบที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและทำให้ทุกฝ่ายเติบโตไปด้วยกันอยากรู้ว่าเกษตรแบบนี้เกื้อกูลกันแล้วมัน work ยังไงนะครับตามผมกับอาจารย์เอ็กซ์ไปดูกันได้เลยครับ
เกษตรแบบเกื้อกูลกับธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ผมอยากรู้รายละเอียดลงลึกจริงๆใจความของมันคืออะไรครับ
ได้ การทำเกษตรแบบเกื้อกูลกันโดยใช้ธรรมชาติเกื้อกูลกันใช่ไหมคะเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคเราทำดอกไม้
จ้ะ ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเรียกแมลงมาเราอ่ะคนกลางเนี่ยเข้าไปคือไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลย
อือหือ ก็ปลูกเขาอย่างเดียวแต่ที่เหลือแต่ธรรมชาติเขา
ใช่ ใช่เขาเกื้อกูลซึ่งกันและกันตรงนี้เรามีทั้งผลไม้แล้วก็ดอกไม้ผลไม้ที่เห็นก็คือเป็นมะละกอค่ะแล้วก็ฝรั่งแล้วก็มีเลมอนค่ะแล้วก็เป็นพืชแบบหายากที่อีฟเอาเข้ามาก็เป็นพวกกำยานโอมานหรือว่ามดยอบค่ะ
เกื้อกูลซึ่งกันและกันเอง ครับ อ่าฮะ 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 อือฮึ
แมลงเลยมีบทบาทสำคัญบทบาทเขาจะมีตั้งแต่ผสมเกสร
อือฮึ
หรือว่าถ้าแมลงตัวไม่ดีเลยอ่ะเขาก็จะกินของเขากินดะเลย
อือฮึ
แต่การกินเนี่ยมันทำให้ต้นไม้เราอะค่ะแข็งแรงขึ้น
อือฮึ
ต้นไม้ดอกไม้เนี่ยมันสร้างภูมิต้านทานขึ้นจากการที่โดนแมลงกัดกิน
ธรรมชาติของเขาเองเขาก็จะสร้างภูมิของเขาเอง
ใช่ ใช่เพื่อให้ครั้งต่อไปแมลงตัวเดิมมากัดเนี่ย
อือฮึ
ไม่กินแล้วนะเพราะว่าต้นไม้มันแข็งแรง
อ๋อเหรอ
ใช่เขาจะไปเลือกกินต้นที่อ่อนแอ
อ๋อก็เหมือนว่าธรรมชาติคัดสรร
ใช่ใช่ ใช่โดนเลยใช่
อ่อนแอก็แพ้ไป อ่า
เราจะบอกว่าจุดเล็กๆเลยค่ะเหมือนทำให้ระบบนิเวศมันกลับมาสมบูรณ์ได้อะมันเริ่มต้นจากแมลงแต่ตอนปัจจุบันเนี่ยเราไปใช้ยาที่มันฆ่าแมลงไง
อือฮึ อืม อ่าฮะ
ไม่ว่าจะแมลงดีหรือไม่ดีมันตายหมดพี่น้ำ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พอมันตายเนี่ยระบบนิเวศเราเลยไม่สมดุลพอมันไม่สมดุลเห็นไหมฤดูกาลมัน
อืม
climate change แบบเยอะมากๆก็เลยว่ารู้สึกว่าแบบอยากอนุรักษ์เขาอะอยากให้เขากลับมาเป็นสร้างระบบนิเวศให้เราเหมือนเดิมอะ
เออ
คุณเดียครับจุดเริ่มต้นในการทำเกษตรของคุณเดียเนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงฮะ
คือเราอ่ะอยากมีพื้นที่
ครับ
เขียวๆอยู่กับธรรมชาติค่ะเราก็เลยเริ่มมาสนใจการทำเกษตร
อือฮึ อือฮึ
เริ่มจากการที่ไปศึกษา
อืม
ก่อนว่าแนวทางในการทำเกษตรแบบไหนที่จะเหมาะกับเรา
ครับ
ทำแล้วเราจะมีความสุขเราจะมาอยู่เองเนาะมาอยู่มาทำเอง
ครับผม อือฮึ
ก็เลยสนใจเป็นพวกเกษตรอินทรีย์ปลูกป่าผสมผสานสร้างความยั่งยืนให้กับพื้นที่ให้กับชีวิตเราก่อนอื่นเนี่ยเราต้องศึกษาพื้นที่เราก่อนว่า
ครับ อือฮึ ครับผม อืม ครับ
ลักษณะพื้นที่เราเนี่ยเป็นยังไง
อือฮึ
มีปริมาณน้ำฝนต่อปีเท่าไหร่อย่างในเขตราชบุรีเนี่ยก็จะประมาณ
ครับ
1,100 ลูกบาศก์เมตรต่อปีต้องมาคำนวณก่อนว่าเราจะกักเก็บน้ำในลักษณะไหนอย่างของเดียเนี่ยเดียเลือกที่จะเก็บน้ำผิวดินก็คือขุดบ่อน้ำซับค่ะคือขุดให้ความลึกเพียงพอถึง ชั้นดินที่มีน้ำจากพื้นดินเนี่ยซับขึ้นมาใช้แล้วบางส่วนก็มีการเดินระบบน้ำระบบจ่ายน้ำอัตโนมัติอย่างที่นี่ก็มีประเด็นเรื่องไฟป่าทุกปีแล้วก็มีการขุดคลองลมทำแนวกันไฟถาวรเวลาเราทำแนวกันไฟทุกปีอะค่ะ
ครับอือฮึ
เราก็จะเอาใบไผ่จากบนเขาเนี่ยที่เราทำแนวกันไฟเนี่ยเอามาห่มดิน
อือฮึ ครับ อืม
เอาหญ้าที่เราตัดเนี่ย
ครับ
มาห่มดินคือเนี่ยเราจะไม่ปล่อยให้เขาให้ดินเขาใช่รักษาความชื้นให้ดิน
อ๋อนี่ ก็รักษาความชื้น รักษาความชื้นครับผม
เหมือนทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยคือเหมือนอีปะก็ต้องแบบเหมือนไปเรียนน่ะพี่น้ำคือว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะจัดการแปลงการปลูกดอกไม้ยังไงแต่คืออีฟเหมือนอีฟทำเรื่องชาค่ะทำเรื่องดอกไม้เรื่องสมุนไพรทีนี้เนี่ย
จ้ะ ครับ ค่ะ อ่าฮะครับ
มีโอกาสได้ไปอินเดียทีเนี้ยเราไปเห็นเทือกเขาหิมาลัยว่าเฮ้ยทำไมเขาหนาวแต่ทำไมผลผลิตเขาทำไมมันอร่อยอ่ะเป็นเมืองดาร์จิลิงที่เขาทำชาที่ส่งขายดีเป็นอันดับแบบอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกซองชาที่อีฟไปกินอ่ะเขามันมีเขียนคำว่า
จริงครับ อ่าฮะ ทั่วโลกอ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
biodynamic ฤดูกาลที่มันหลังจากหิมะตกไปแล้วอ่ะแมลงมันเยอะมากพอแมลงเยอะไปกินชาใช่ไหมพี่น้ำ
อ๋อ อือฮึ
รสชาติชาเขาบอกเหมือนเป็น GI เขาเลยนะเขาพูดว่าเหมือนเป็นรสชาติของไวน์องุ่นมัสคัตเทล
มันคือ
ใช่เขาบอกสุดยอดแล้วเขาแบบบอกว่าที่นี่คือแบบสุดยอดมากๆมันมาจากการแบบอ๋อความหลากหลายของแมลงอีฟก็เลยแบบโอเคกลับมารอบนั้นคือแบบเอาเลยคือเรื่องดอกไม้คือมีกำลังใจเนาะที่จะทำเพราะว่ามันยากนะ
สุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะ อ่า จ้ะ อือฮึ ครับ
มันยากเพราะเราต้องปล่อยให้เขาแบบกินลุมถึงจนกว่าเราจะแบบได้เห็นแบบผลผลิตอะ
อ่าฮะ ครับ
ใช่
ดอกไม้ที่นี่นะครับแข็งแรงขึ้นเพราะว่าธรรมชาติฝึกมันมา แต่ดอกไม้เองก็ไม่ได้สู้เพียงลำพังนะครับ เพราะว่ามันมี partner ตัวจิ๋วที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือชันโรงผึ้งจิ๋วที่ไม่ได้มีแค่ช่วยผสมเกสรแต่มันยังช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศให้สมบูรณ์ด้วยครับแต่ที่น่าสนใจนะครับการเลี้ยงชันโรงของคุณเดียไม่ใช่การเลี้ยงแบบทั่วไปนะครับเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติเกื้อกูลธรรมชาติออกแบบพื้นที่ให้ธรรมชาติดูแลกันและกันเองครับชันโรงได้ดอกไม้ที่ดีเป็นแหล่งน้ำหวานน้ำผึ้งที่ออกมาก็จะมีรสชาติพิเศษดอกไม้ที่ได้รับการผสมเกสรจากชันโรงนะครับก็จะมีผลผลิตที่ดีขึ้นนี่แหละครับคือความสมดุลของธรรมชาติที่ดูแลกันโดยไม่ต้องฝืนเดี๋ยวคุณเดียจะพาเราไปดูนะครับว่าการเลี้ยงชันโรงแบบธรรมชาติเกื้อกูลกันมันต่างจากการเลี้ยงแบบปกติยังไงและอะไรนะครับที่ทำให้ที่นี่นะครับผลิตน้ำผึ้งให้มีคุณภาพและเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครไปดูกันได้เลยครับ
เอ๊ะคุณเดียทำไมเราถึงเลือกเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับ
คือผึ้งชันโรงอ่ะเดีย สนใจเพราะว่าเราเป็นคนภูมิตกดีกว่า
อือฮึ ครับ
เราเป็นคนทำงานในเมืองมาก่อนเนาะถ้าเราแข็งแรงเราก็จะไม่ค่อยแพ้อะไร
ครับ
แต่เรากินยาแก้แพ้จนเราแบบเรากินอะไรจนไม่หายแล้วเราก็หาข้อมูลก็มาเจอน้ำผึ้งชันโรงเขาบอกว่ามันช่วยเสริมภูมิ
ครับ อืม
ปรับสมดุลร่างกายเพราะว่าเขามีฟีนอลิกกับฟลาโวนอยด์แล้วก็
ครับ อ่าฮะ
จริงๆมีแร่ธาตุอีกเยอะชันโรงอ่ะเขาเป็นแมลงผสมเกสรที่ค่อนข้างละเอียด
อืม
ดอกไม้เล็กๆดอกหญ้า
ครับ อืม
ข้อใบยอดอ่อนของต้นไม้ไม้ป่าหรือแม้แต่สมุนไพรอ่ะเขาสามารถเก็บความละเอียดของสรรพคุณพวกเนี้ย
อืม อืม ครับ อ่าฮะ
เอากลับมา ไว้ในรัง
อืม ครับผมเอ๊ะคุณเดียอันนี้เราเลี้ยงสายพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้เป็นแพ็กดีนายค่ะเป็นสายพันธุ์ขนเงิน
อ่า โอ้นี่มาดูใกล้ๆ
เตรียมตัวนะคะ
อ่าอันนี้น้องเขาก็จะตัวเล็กๆนิดนึง
ใช่
ครับผมนี่ครับก็โอ้โห
เนี่ยไข่เต็ม
นี่ไข่ของเขาเต็มไปหมดเลย
เนี่ยคือเขาสมบูรณ์เน้นให้เขาแข็งแรงแล้วก็แยกขยายเองเป็นหลัก
ครับ อ่าฮะ ครับผมอือฮึ
จะพยายามไม่ค่อยไปกวนเขาเท่าไหร่
ครับผม
เลือกชันโรงที่เป็นชันโรงพื้นถิ่นทนกับสภาพอากาศที่นี่ได้
ครับ ครับผม ก็คือโซนนี้ก็เป็นปลูกพวกไม้ดอกอะไรเงี้ยที่บอกว่านำเข้ามาปลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่อันนี้เป็นดอกมานูก้าค่ะ
อ่า
เคยยินไหมน้ำผึ้งมานูก้า
เคยได้ยินเขาบอกว่าเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุด
ใช่ แล้วก็แพง
แพงมากครับ
ที่สุดใช่ค่ะ
นี่
นี่ไง
นี่
ช่วงนี้เป็นช่วงออกดอกเยอะพอดีแต่จริงๆเอามาปลูกบ้านเราออกดอกทั้งปีค่ะแต่ว่า
ครับผม อืม
โดยทั่วไปอ่ะที่นิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเขาจะออกดอกเยอะเดือนธันวา
ครับผม
ลองชิม
อันนี้ก็คือทานสดได้เลย
ทานสดได้เลย
ออร์แกนิกสุด
ใช่
ๆมันจะออกซ่าๆหน่อย
รสชาติเผ็ดๆนิดนึง
เผ็ดๆอือฮึ
มันจะมี ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านการอักเสบดี
อืม
เป็นยา
ครับผมโอเค
ใช่
ครับอุ้มเอากลับบ้านเลยดีกว่า
<laughs> ต้นหลายพันแล้วนะพี่
โอ้ย เดี๋ยวโดนปรับไปดีกว่า
ชันโรงปากหมูเนี่ยเขาจะต่างจากชันโรงไข่แผงกับขนเงินเนี่ยเขาตัวเล็กเขาบินได้ประมาณ300เมตร
อืม ครับ
แต่ปากหมูเนี่ยประมาณ500เขาหากินในบริเวณแอเรีย
ฮะ
ประมาณ500เมตรเนี่ยเขาไม่เจอเคมีแน่นอนเขาก็ไม่เป็นอันตราย
ครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของเราแน่นอนครับ
ใช่เราไม่สูญเสียเขาไปแน่นอน
ก็คือดูน้องเขาก็ล่าเริงมากเลยนะบินว่อนกันเลยนี่ตรงนี้เลยโอ้โหแต่สังเกตเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นตัวเขาจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงซึ่งเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วสายพันธุ์นี้มันแตกต่างกับตัวเมื่อกี้ยังไงฮะ
คือสายพันธุ์เล็กอ่ะ
ครับ
เขาน้ำหวานต่อปีเขาน้อย
อือฮึ
แล้วก็เขาดุกว่าแต่ปากหมูเนี่ยเขา friendly กว่า
อ่า
แล้วก็ปริมาณน้ำหวานต่อปีของเขาจะมากกว่า
มาดูใกล้ๆกันครับ
ตอนนี้ชันหนานิดนึง
โอ้ นี่ หลายๆคนไม่รู้จัก Propolis นี่แหละฮะ Propolis
นี่ที่เราเอาไปทำผลิตภัณฑ์
นี่ ใช่ที่สามารถเอาไปต่อยอดแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมาย
อันนี้เป็นกระป๋องน้ำผึ้งค่ะ
ก็คือน้ำผึ้งอ่ะจะอยู่ในกระป๋อนี้นี่พอคีบออกมาก็จะเป็นโหเห็นน้ำผึ้งเต็มเลย
ใช่ เดี๋ยวจะพยายามไม่เอากระป๋องขึ้นมาเนอะเขาจะได้ไม่กวนเขามาก
ครับ อือฮึ ก็จะเป็นน้ำผึ้งชันโรงซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาดีมากๆอุ้ยตื่นเต้นจะได้ชิมน้ำผึ้งชันโรงที่ดีที่สุดเพราะว่าเขาได้ไปกินเกสรดอกไม้มานูก้า มันจะมีความเปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่
เปรี้ยวๆอุ้ยเหมือนยาเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าความหลากหลายของระบบนิเวศที่เราสร้าง
เหมือนยา ครับผม
ทำให้รสของเขามันมีความซับซ้อน
ครับผมจริงๆแล้วที่คุณเดียเลี้ยงเนี่ยนอกจากจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเขาก็คือน้ำผึ้งจากชันโรงเนี่ยก็คือเอาไปแปรรูปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าฮะที่นี่เป็นแปรรูปเป็นอะไรยังไงบ้างฮะ
คือเราเอาน้ำผึ้งอะค่ะแล้วก็ตัวชันเนี่ยตัว propolis ของเขาเนี่ย
ครับ อือฮึ
ไปสกัด
อือฮึ
แล้วก็ทำเป็นแชมพูสระผม
อืม
เป็นสบู่เป็นน้ำยาล้างผัก
ครับ ครับ
น้ำยาอเนกประสงค์
อือฮึ
ถ้าเป็นตัวน้ำผึ้งเองเนี่ยเราก็จะมีเอาไปใส่ในเครื่องดื่มที่คาเฟ่
ครับผม
ก็มีน้ำผึ้งขายด้วย
ครับผมโอเคฮะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูนิดนึงได้ไหมว่าสามารถเอาไปแปรรูปเป็นอะไรยังไง
ได้ ได้เลยค่ะ
ครับผมโอเคครับ เดี๋ยวปิดคืนน้องเข้าไปก่อน
จากฝันของคุณอีฟนะครับที่อยากปลูกดอกไม้กินได้โดย biodynamic นะครับผสมกับความมุ่งมั่นของคุณเดียที่อยากจะสร้างระบบนิเวศให้กับธรรมชาติให้ดูแลกันเองผลลัพธ์ที่ได้ออกมาไม่ใช่แค่สวนดอกไม้ที่สวยงามนั่นก็คือระบบเกษตรที่เกื้อกูลกันครับดอกไม้ที่นี่นะครับไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่มันแข็งแรงครับเพราะเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติเกื้อกูลกันเองทำให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีสารอาหารเยอะและมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ครับและที่สำคัญยังช่วยให้ชันโรงแสนขยันมีน้ำหวานดีๆไว้ผลิตน้ำผึ้งสุดพรีเมียมครับแต่แค่น้ำผึ้งกับดอกไม้สดสวยนั้นยังไม่พอนะครับมาต่อยอดให้ไปสุดๆกันไปเลยนะครับกับการแปรรูปนี่แหละครับคือทีเด็ดเพราะสามารถเพิ่มมูลค่าได้เป็นเท่าตัว
อันนี้เราก็ได้น้ำกลั่นกุหลาบออกมาแล้วค่ะ
อันนี้คือน้ำกลั่นกุหลาบ
ใช่ อันนี้คือน้ำกลั่นกุหลาบนี่ที่น้ำจะเห็นมันจะแบบอนุภาคมันเล็กมากๆเลยที่จะเป็นทั้งน้ำมันแล้วก็น้ำกลั่นมันจะรวมกันใช่กุหลาบปะตะโกนนะตะโกนใช่
นี่กิน เฮ้ย เฮ้ย
หมายถึง
อ๋อ
กุหลาบแบบตะโกน
อ๋อ
ไม่ กลัว ใช่ใช่
ตะโกนนึกว่าจะให้ตะโกน
ใช่ โอเค
โอเค
ทีนี้เราอ่ะก็จะเอามาแยกค่ะวิธีนี้คือการฝรั่งเขาเรียกว่า hydrosol
ไฮโดรซอล
ใช่ hydrosol ทีนี้อีบะก็จะ
อ๋อที่เป็นในไดโนเสาร์คอยาว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เอาใส่กลวยค่ะ
ครับ เนอะจากน้ำกลั่นนี้ใส่ลงไป
ใช่มันต้องผ่านกรรมวิธี
อือฮึ อ่าฮะ
ที่มีหลายขั้นตอนมันถึงจะได้น้ำมันเพราะในท้องตลาดเนี่ยแค่ 5 ml อ่ะราคาแบบหลายหมื่นนะ
โอ้โห
ใช่ มันถึงว่าทำยากอันนี้อีฟกันมาอีฟใช้กุหลาบทั้งหมด3กิโล
อ่าฮะ
ก็ได้ทั้งหมด10ลิตร
จุดเริ่มต้นเหรอครับจากที่เราจากทุกอย่างที่เป็นเกษตรแบบเกื้อกูลกันแบบนี้
ค่ะ
จนสุดท้ายมากลายเป็นการแปรรูปทุกอย่างเนี่ยมันจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะ
ใช่ จุดเริ่มต้นคือเหมือนเราเอากุหลาบสดมาตากเป็นชากุหลาบอยู่แล้วทีนี้เนี่ยแบรนด์ชากุหลาบหรือว่าดอกไม้ของเราล่ะเราเริ่มมีลูกค้าแล้ว
ครับ ฮะ อือฮึ
เราอยากต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันดูแลเราตั้งแต่เรากินจนถึงแบบใช
ก็คือที่บอกว่าแชม่พูต่่างๆ
ใช ค่ะใช่ค่ะ
กลิ่นของกุหลาบจริงๆแล้วก็คือเป็นเหมือนราชินีอยู่แล้วที่เป็นเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้ว
ใช่ กลิ่นเขาก็จะหอมแบบกุหลาบอยู่แล้วใช่
หอมกุหลาบของเขาที่มันแบบว่า
ค่ะสาวๆก็จะชอบเพราะว่ามันหนุ่มๆชอบด้วยไหมคะ
บ้า
<laughs> คือแบบชอบแหละ
ชอบแหละเขาหอมกุหลาบอยู่แล้วแล้วก็คือว่าทุกอ่ย่างคือไม่มีสารเคมีเจือปนทุกอย่างเลยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะเราแปรรูป
ก็คือการแปรรูปทุกอย่างที่เป็นเกษตรเกื้อกูลกันแบบนี้ต่อยอดไปเรื่อยๆอืม
ใช่ค่ะอันนี้คือแบบใช่มันคือการเตรียมวัตถุดิบแล้วก็ยืดอายุวัตถุดิบยกระดับเขาขึ้นมา
ครับผม
ค่ะ
จากที่เราได้น้ำผึ้งมาแล้วนะคะ แล้วก็จากที่ชวนเพื่อนมาปลูกดอกไม้นำดอกไม้ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้ว
อือฮึ อือฮึ
เราก็ยังเอาดอกไม้เนี่ยมาเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำผึ้งได้
ครับ
โดยการที่เอาดอกไม้สดมาดอง
ครับ
กับน้ำผึ้งชนาลง
ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าในส่วนตัวของน้ำผึ้งชันโรงเขาก็มีราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
ใช่
รวมไปถึงเรื่องของดอกไม้ที่เราปลูกเองในสวนพอสองตัวเนี้ยมารวมกันมันก็ยิ่งเพิ่มมูลค่าขึ้นไปได้อีกใช่ไหมคุณเดียอืมโอเค
การจัดการ ใช่ ใช่ เราก็ดองดอกไม้สดโดยวิธีง่ายๆคือเรา
ครับ
ล้างดอกไม้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราก็ใส่เขาเข้าไป
ปกติถ้าเราขายแต่น้ำผึ้งชันโรงเนี่ยโดยไม่มีดอกไม้เนี่ยกระปุกหนึ่งนี่เราขายอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ500แล้วค่ะ
แล้วถ้าเอามาแปรรูปอย่างนี้เราจะได้มูลค่าเพิ่มไปประมาณ
ใช่ ถ้าเป็นน้ำผึ้งชานรงค์กระปุกนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ850 บาท
โอ้โห
ใช่
ครับผม
เอากุหลาบอาบน้ำผึ้งไว้ประมาณไม่ต่ำกว่า3 เดือนค่ะ
โอ้3 เดือนครับผม
ใช่ มันก็จะช่วยบำรุงหัวใจค่ะแล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอวัย
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็เสริมภูมิกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพ
ครับผมซึ่งตอนนี้เรานำเสนอขายออกมาในแบรนด์อะไรฮะ
น้ำผึ้งเราขายในแบรนด์วลินค่ะ
วลินครับผม
ใช่
นี่ครับ
ถ้าเป็นตัว product ที่บำรุงผิวพรรณแล้วก็บำรุงสุขภาพตัวอื่นที่ไม่ใช่น้ำผึ้งก็จะขายในแบรนด์วันยา
ครับ ครับผมนี่
ใช่
ถือได้ว่าเป็นการเกื้อกูลแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ลงตัวจริงๆนะครับจากการเลี้ยงผึ้งแล้วก็มีการปลูกดอกไม้ด้วยก็ผึ้งชันโรงก็ไปผสมเกสรให้ดอกไม้ดอกไม้ที่เราได้มาก็กลับมาทำแล้วมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ฮะนี่ สุขภาพสุดยอด
อันนี้คือ เหลืองๆนี่คือ
ดอกเก๊กฮวย
หลังจากเมื่อเช้านี้นะครับให้พี่น้ำเนี่ยเขาไปช่วยคุณอีฟเก็บดอกไม้ต้องบอกเลยนะครับว่าดอกกุหลาบและดอกไม้อื่นๆของที่เนี่ยจะหอมเป็นพิเศษเลยทีเดียวขนาดเก็บมาตอนเช้าทิ้งไว้จนถึงตอนบ่ายกลิ่นก็ยังชัดและตอนที่พี่น้ำเขาได้ชิมชานะเขามาบอกผมว่าชาของที่นี่พิเศษจริงๆทั้งๆที่คุณอีฟแค่ตากแห้งดอกไม้เท่านั้นนะครับแต่รสชาติและกลิ่นเนี่ยยังมีเอกลักษณ์สุดๆไปเลยครับและนี่คงเป็นผลลัพธ์จากดอกไม้ที่เติบโตจากระบบนิเวศที่สมดุลเกิดเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพแบบที่เราสัมผัสได้จริงๆครับ โอ้โหเช้าๆแบบนี้ที่นี่ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับเนี่ยพี่น้ำเป็นไงบ้างนอนสบายไหมเมื่อคืน
นอนน้อยครับ
ฮะอากาศดี
นอนคนเดียว
เออโอเค
นอนน้อยนอนคนเดียว นี่ครับ
เดี๋ยวถามทั้งสองคนบ้างดีกว่าครับเรามาเจอกันได้ยังไงมาทำเกษตรร่วมกันได้ยังไงฮะ
เริ่มจากเดียกับพี่ป่ะค่ะก็คือเราไปอบรมเป็น
อือหือ
เหมือนค่ายที่
ลำบาก
คือเป็นค่ายที่เราไปฝึกตนเพื่อช่วยเหลือตัวเองและก็ช่วยเหลือ
อืม
ใช่
ผู้อื่นในยามวิกฤต
ยามวิกฤต
ไปเข้าค่ายนี้ไปลำบากด้วยกันมาประมาณ10
อือหือ
วัน
อือหือ
คือจริงๆเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะเป็น
ไปเจอกัน
ใช่
หรือ
ไปเจอกันที่
ที่นั่น
ไป
ค่าย
เลยค่ะใช่
เจอกันที่นั่นใช่ไหมไปจุดเริ่มต้นคือที่นั่นเลย
ใช่ไปเจอกันที่ ค่าย
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
ไม่แล้วมันไปคลิกกันยังไงว่าแบบเฮ้ยฉันจะมาเฮ้ยมาทำเกษตรร่วมกัน
เออ
โอ้
มาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ตอนนั้นไม่มีเลยพี่เอ็กซ์ตอนนั้นคือเราแบบเหมือนต่างคนต่างแค่ไปรู้
อือฮะ
background รู้จักกันในตอนนั้น
อืม
อยู่สีเดียวกันค่ะ
ใช่อยู่สี
เอ
พี่อีฟ
เดียวกัน
อ
ยืนหลังเดียใช่
ใช่ใช่ แต่ว่ามันมาแบบเหมือนเราพอได้ไปอยู่เป็นเครือข่ายเดียวกันอ่ะเรา
ครับ
อืม
ก็ได้เหมือนร่วมงานกันเรื่อยๆ
อืม
เหมือนอัปเดตกันเนาะ
อืม
ใช่
ว่ายังไงใช่
ว่าทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
จุดรวมกันคือน่าจะเป็นเรื่องของระบบนิเวศเรื่อง
อืม
ใช่ค่ะ
ของ อย่างอีฟสนใจแมลงอย่างเงี้ยอีฟก็จะบอกเดียว่าแบบ no bug no us นะไม่มีแมลงไม่มีเรานะอะไรเงี้ยเดียก็เหมือนเพิ่งแบบเห็นแปลงในแปลงเนาะว่าเห็นมี
อืมอืม อืม
ใช่มีแมลงมี
ผึ้ง
ครับ
ใช
ผึ้งเยอะค่ะเดี๋ยว่ก็อยากแบบสร้างสวรรค์ให้กับแมลงก็เลย
ใช่
อืม
ชวนพี่อีฟมาสร้างด้วยกัน
ใช่
อืม
ค่ะ
พอเราตัดสินใจคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเราจะมาทำเกษตรร่วมกันเราจะมาทำสิ่งนี้ร่วมกันตอนนั้นมาดูพื้นที่แล้วแน่นอนว่าพื้นที่บริเวณรอบๆแบบราชบุรีเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะทำแบบพืชเชิงเดียวบ้างอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีเรามาปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบของเราเองตอนนั้นคนแถวนี้เขามองว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม อืมอืม อ่าฮะอ่าฮะครับ
เขาก็มาถามว่า นี่ตั้งใจจะทำอะไรทำเกษตรอินทรีย์หรอทำเกษตรผสมผสานหรอ
อืม
อือฮะ
อืม
จะทำได้จริงหรอเขาทำมาแล้วมัน
ไม่ได้นะ <laughs> ใช
ไม่ทำไม่ได้หรอกเชื่อสิอย่าไปทำเลยเสียเวลาเสียเงินเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
่ มันไม่ได้มีคนเตือน
เราก็ใช้เวลาค่ะแล้วก็ใช้
อืม
ระบบนิเวศที่เราสร้างต้นไม้ที่เราปลูกเป็น
ใช่
อืม
ตัวพิสูจน์แล้วว่ามันทำได้จริง
ครับ
อืม จนทุกวันนี้เราดูแล้วนะทุกคนในพื้นที่ยอมรับเราหรือยังตอนนี้นะตอนนี้
ไม่รู้เขายอมรับไหมแต่เขาเข้ามาที่นี่
เหมือน ใช่
อื
เขา
ม
เริ่มมีเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมเยียนพูดคุย
จ้ะ
ทุกคนที่เข้ามาก็เห็นเขาแบบยิ้มแย้ม happy กลับ
ใช่กลับ
อืม
บ้านไป
ไป
อืมอืมอืม
ค่ะ
ใช่
แล้วมีผลตอบเสียงตอบรับว่าเขาไปทำกับเขาบ้างไหมท่านี้
ม
มีบ้างเนาะ
ี ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการจัดการน้ำ
ที่แบบ การทำเกษตรชอบใช
อืมอื่ม
แล้วก็เรื่องท่องเที่ยวไหม
เราก็จะมีการ
อืม
ที่เขาก็เห็นว่าอ๋อทำเกษตรแล้วมันเที่ยวได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นภาพเนาะเห็นภาพอืมอืมอืม
อือฮะ
โอ้ยเกษตรถึงว่ามีคนมาเที่ยวได้ด้วยเหรอ
อืมอืม
ใช่
จากเมื่อก่อนที่เคยบอกว่าอะไรนะบ้าหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่า
เออเออใช่ใช่
ทำอะไรบ้าหรือเปล่า
ใช่
ใช่
พอเขาเห็นสิ่งที่เราทำพอมันมาถึงจุดจุดหนึ่งอะเนาะเขาพอได้มาเห็นเขาก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันทำได้จริง
อืม
มันทำได้
ใช
ว่ะอะไรเงี้ยแล้ว
จริง
่ค่ะ
แบบว่าเริ่มไปปรับใช้กับพื้นที่ตัวเองบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
ค่ะ
อืม
ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นการทำเกษตรแบบเกื้อกูลกันจริงๆแม้แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของธรรมชาติเกื้อกูลธรรมชาติใช่ไหม
ใช่
อืม
ครับแล้วก็
ค่ะ
การทำเกษตรเกื้อกูลกับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ใช่
อืม
และสุดท้ายก็คือเกษตรกรมาเกื้อกูลกันเอง
ใช่แล้ว
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยจริงๆนะต้องบอกเลยนะว่าเกษตรกรจริงๆไม่จำเป็นต้องเก่งคนเดียวนะคือเรามาร่วม
อืม
ใช่ค่ะ
มือกันมาช่วยพัฒนาเกษตรกรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ความสนุกก็เพิ่มขึ้นด้วยหมาย
ครับผม
อืม
ถึงว่าเรา มันอีกอย่างหนึ่งคือทำคนเดียวบางทีเราก็กล้ากลัวๆอยากทำแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
เราก็คิดว่าไม่ทำดีกว่าเราหยุดดีกว่าแต่พอเรามีเหมือน
อืม
partner เรามีเพื่อนมันก็กลายทำให้เราแบบเหมือนกล้าที่จะทำอะไรที่มันแบบใหญ่ขึ้น
อ่า
ครับผม
ได้มากขึ้นใช่ค่ะ
เออ เพื่อนคู่คิด
ใช่
เพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน
มิตรคู่บ้าน
<laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> จนจุดมุ่งหมายนะตอนนี้คือตอนนี้เราสร้างแบรนด์ของเราแล้วเป็นแบรนด์ชื่อว่า
วันยาค่ะ
วันยา
ใช
คืออะไรฮะวันยาย่อมาจากอะไรมีความ
่
เออ
หมายไหม
เป็นคำโบราณค่ะเป็นถ้าภาษา
อืม
ฮินดู
ฮินดูก็จะแปลว่าเทพีแห่งป่า
อืม อื
ใช่
ใช่
มมีความหมายดี
ถ้าเป็นภาษารัสเซีย
ครับ
แปลว่าผีเสื้อ
ใช่ค่ะใช่และอีก
อ๋อ
แต่ว่า
อันหนึ่งที่เขาแบบพูดกันวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยทางอเมริกันนะก็จะเป็นว่าเหมือนร่วมกันทำอะไรร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวใช่
ก็ เหมือนร่วมกัน เป็นวันยาหนึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ความหมายดีความหมายดี
ใช่
นั่นก็คือความหมายของที่นี่เลย
ค่ะ ใช่
เกิดจากแมลงกับป่าที่อยู่ด้วยกันแล้วทุกอย่างมาร่วมกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเกื้อหนุนกันเกื้อกูล่กัน
ใช
โอ้โห
สุดยอดเลยนะต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ได้เห็นสิ่งที่ทั้งสองคนทำนะได้เห็นการทำเกษตรแบบเกื้อกูลเริ่มต้นตั้งแต่ให้ธรรมชาติเกื้อกูลกันเองแล้วก็ทำเกษตรกับเกื้อกูลธรรมชาติสิ่งสำคัญก็คือเกษตรกรมาเกื้อกูลเกื้อหนุนกันเอง
อือ อือ
สุดยอดจริงเลยนะครับ
อืม
เกษตรกรรมที่ดีนะครับไม่ใช่แค่การปลูกแต่เป็นการสร้างครับและสิ่งที่คุณอีฟและคุณเดียกำลังทำอยู่นะครับไม่ใช่แค่การปลูกดอกไม้ไม่ใช่แค่การสร้างโรงเลี้ยงชันโรงนะครับแต่เป็นการสร้างระบบนิเวศที่ดีที่ทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อกูลกันครับเกษตร biodynamic ที่พวกเรารู้จักกันจึงเป็นมากกว่าแค่อินทรีย์เพราะไม่ใช่แค่ปลอดสารนะครับแต่เป็นการฟื้นฟูดินและระบบนิเวศให้แข็งแรงไม่ใช่แค่การปลูกแต่เป็นการเข้าใจฤดูกาลวงจรชีวิตของพืชและจังหวะของธรรมชาตินี่คือแนวคิดของเกษตร biodynamic ที่คุณอีฟและคุณเดียพิสูจน์ให้เราเห็นว่าธรรมชาติเนี่ยแหละครับ smart สุดๆถ้าเราเข้าใจและออกแบบให้ถูกต้องครับ